อีกหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะกับเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะยังจำกันได้เมื่อเดือนที่แล้วมีเหตุการณ์เด็กวัยรุ่นหญิงวัย 14 ปีคนหนึ่งของกัมพูชาถูกลูกหลงจากกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่และเสียชีวิตนะคะจากเหตุการณ์ที่ชาวบ้านพยายามประท้วงการไล่ที่ชาวบ้านออกจากพื้นที่ที่ให้สัมปทานกับบริษัทเอกชนไม่ใช่ครั้งแรกนะคะเพราะว่าช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเกิดเหตุประท้วงโดยชาวบ้านที่ต้องการประท้วงการไล่ที่โดยรัฐบาลค่ะซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรุงพนมเปญหลายหลายครั้งเช่นเดียวกันและกลายเป็นประเด็นที่นานาชาติให้ความสำคัญกันมากนะคะโดยเฉพาะเมื่อเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคนหนึ่งของกัมพูชาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ประท้วงเพราะว่าออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านคนอื่นๆด้วยทำให้ทางสหประชาชาติตัดสินใจส่งทูตพิเศษเข้าไปติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาค่ะข้อเรียกร้องของชาวบ้านในเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามรายงานจากคุณสาวลักษณ์จากวิวัฒนากุลจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะ
ภาพเหล่านี้เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าตำรวจกัมพูชาใช้ความรุนแรงกับชาวบ้านที่ถูกขับไล่ออกจากบ้านของตัวเอง หลังจากที่มีการประกาศว่าที่ดินผืนนี้ถือเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทเอกชนที่ได้รับสัมปทานจากรัฐบาล หลายครั้งที่การขับไล่ชาวบ้านลงเอยด้วยการที่มีคนได้รับบาดเจ็บ ชาวบ้านและนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนถูกตำรวจจับกุม วันนี้ตัวแทนชาวบ้านจากชุมชนบึงเกาะและก็ชุมชนโบไรเกลาในกรุงพนมเปญมารวมตัวกันที่หน้าศาลชั้นต้นของกรุงพนมเปญค่ะ เรียกร้องให้ทางการปล่อยตัวผู้ประท้วง 13 คนที่ถูกจับตัวมาเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่ผู้ประท้วงนั้นได้เคลื่อนไหวเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านที่ถูกไล่ที่ทั้งสองชุมชนนะคะ ซึ่งในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาค่ะ การชุมนุมเคลื่อนไหวของชาวบ้านในลักษณะนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศกัมพูชานะคะ เนื่องจากว่ารัฐบาลนั้นต้องการเวนคืนที่ดิน เพื่อให้บริษัทเอกชนทั้งของกัมพูชาเองแล้วก็ของต่างชาตินั้นนำไปพัฒนาเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ដោយសារមានការអភិវឌ្ឍហើយនឹងដីសម្បទានរបស់សម្ដេចហ៊ុនសែនដែលលោក
นางตึมสมมณีชาวชุมชนโบไรเกลา
បាន ប្រទានឲ្យ ប្រជាពលរដ្ឋ នៅបូរីកីឡា។
บอกว่าอาศัยอยู่ในชุมชนมานานถึง 18 ปี แต่ไม่ได้ไปขอออกโฉนดที่ดิน รัฐบาลบอกว่าชาวบ้านอาศัยอยู่ในชุมชนนี้โดยผิดกฎหมาย จึงต้องย้ายออกและไม่มีการจ่ายเงินชดเชย จากนี้ไปเธอเองกับชาวบ้านคนอื่นๆที่ตกชะตากรรมเดียวกัน ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนหรือไปทำมาหากินอะไร ชาวบ้านต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือ ว่าหากจะให้ย้ายก็ควรจะจ่ายเงินชดเชย หรือไม่ก็หาที่อยู่ใหม่ ที่พวกเขาสามารถหางานทำได้ และยังต้องการให้ปล่อยตัวผู้ประท้วงทั้ง 13 คนด้วย
การใช้ความรุนแรงเพื่อขับไล่ชาวบ้านออกจากพื้นที่ การพิจารณาคดีที่ถูกกล่าวหาว่าไร้ความเป็นธรรม เข้าข้างนายทุนและกลุ่มผู้มีอิทธิพล กลายเป็นประเด็นปัญหาที่องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนทั่วโลกให้ความสนใจ เพราะถือเป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนขั้นรุนแรง จนสหประชาชาติต้องส่งผู้แทนด้านสิทธิมนุษยชนเข้าไปตรวจสอบปัญหานี้
អ្នករាយការណ៍ពិសេសរបស់អគ្គលេខាធិការក្រុងមាន សមត្ថកិច្ច បាន ឈូសឆាយ ផ្ទះសម្បែង និងបណ្ដេញ ប្រជាពលរដ្ឋ ដោយដឹកឡាន ទៅចាក់ ចោលនៅ ជាយក្រុង ភ្នំណង បាន ត្រឹមត្រូវដែល ធ្វើឲ្យ ជម្លោះ ដីធ្លី នៅតំបន់ នោះ បន្តក្នុងនាម តំណាងឲ្យ ប្រជាពលរដ្ឋ នៃ សហគមន៍ បុរី កីឡាក្រុង លោកកែវ ជុតិមា ដោះស្រាយ បញ្ហា បុរី កីឡា និង អ្នកភូមិបឹងកក់ ផងដែរលិខិតនេះ។
นายสุริยาซูเบดีผู้แทนพิเศษของสหประชาชาติหรือ UN ที่ดูแลสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชน ได้เดินทางไปดูปัญหานี้ด้วยตัวเองเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา พร้อมแสดงความกังวลต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชน ที่รัฐบาลกัมพูชา ใช้ความรุนแรงขับไล่ชาวบ้านออกจากพื้นที่ รวมถึงการเสียชีวิตของนายชุนวุฒิผู้อำนวยการกลุ่มพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกตำรวจในจังหวัดเกาะกงยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาใกล้กับสถานที่ก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำของจีน งานศพของชุนวุฒิจัดขึ้นที่บ้านเกิดในจังหวัดกันดารส่วนความคืบหน้าในการดำเนินคดีนั้นจากการสอบถามบุคคลที่ใกล้ชิดกับนายชุนวุฒิและนักเคลื่อนไหวที่ทำงานในกลุ่มเดียวกันเชื่อว่าทางการจะไม่ยอมดำเนินคดีกับตำรวจที่เป็นคนลั่นไกแต่จะใช้วิธีโยนความผิดให้กับตำรวจอีกนายที่เสียชีวิตในเหตุการณ์เดียวกัน
យើងមានការសោកស្ដាយមែនទែនដោយសារយើងបាត់សកម្ម
ในกาสโรจน์นักเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องผืนป่าที่ทำงานร่วมกับชุนวุฒิ
ជន ការពារ ព្រៃឈើដ៏ សកម្ម បាទ ហើយ យើង មានការ
เรียกร้องให้รัฐบาลและประชาคมโลกช่วยการรักษาป่าไม้ไว้ให้เยาวชนรุ่นหลังและต้องการให้มีการสร้างอนุสาวรีย์ของชุนวุฒิที่ทำจากไม้เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับเขาที่สละชีวิตเพื่อรักษาผืนป่าของกัมพูชา ที่ผ่านมาองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนทั้งในกัมพูชาและต่างประเทศพยายามจะร่วมกันหาทางออกในเรื่องนี้ซึ่งอาเซียนก็เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือที่ถูกมองว่าน่าจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาของประเทศสมาชิกได้โดยเฉพาะกลไกด้านสิทธิมนุษยชนซึ่งในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่กรุงพนมเปญของกัมพูชาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่ประชุมเห็นพ้องกันว่าควรจะให้ปฏิญญาสิทธิมนุษยชนอาเซียนมีผลบังคับใช้ในสิ้นปีนี้ แต่หลายฝ่ายยังไม่มั่นใจว่ากลไกนี้จะเป็นทางออกของปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนในอาเซียนได้จริงหรือไม่สวลักษณ์จากวิวัฒนากุลไทย PBS รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา
มุมหนึ่งของชีวิตคนจนในเมืองหลวงของหนึ่งในประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ พรุ่งนี้ยังเกิดคำถามนะคะเรื่องของกลไกสิทธิมนุษยชนด้านอาเซียนนะคะว่าจะเป็นกลไกที่เข้ามาปกป้องผู้คนในกลุ่มชาติอาเซียนได้มากน้อยแค่ไหน ติดตามกันต่อใน อินไซด์ อาเซียนค่ะ